นี่มันจะอยู่ตรงนี้
ค่อยแวะทางไหน
หยุดมันบ่
เออลองหยุดไปที่ละนี่หยุดไม่ต่อไป
เออดีเนาะ
ดีได้หมูหน่อยมันจะอีกรอบป่ะเนี่ย
พัดเปิดเลี้ยงนี่ล่ะ
ปัด
เอาอันนี้มันอิหยังนี่
ฮะหมูป่าเอ้ยหมูป่า
เอามันคือเป็นทรงนี่บ่
ลูกไม่ใช่หน่อยนะ
ทรงนี้มันต่ำทรงนี้มันต่
เพราะว่าขามันบ่ได้ยาวมันตัวน้อย
ครับได้อยู่แล้ว
ไอ้ลูกเองเด็ด
โอ้
เฮ้ยมีหน่อยไหม
พีละไม่หน่อยไหมล่ะพีละ
มีหน่อยไหม
ก่อนเอาจบไปจบไป
มีหน่อยไหม
ำอันนั้นมันเตี้ยมันสีคาร์โบดีคือตัวนี้เหรอ
บ่ขามันน้อย
แต่ว่าเสียงดีกว่าได้เนาะ
เออเสียงมันนิ่มเนาะเสียงมันนิ่ม
มีกุญแจพร้อม
แม่เมื่อคืน
โอ้ยอย่าว่าให้ไม่หน่อยคืนพอ
แล้วขืนทอมันสิพัง
อุ้ย
แล้วขืนมันสิพังไม่น้อยขึ้นบ่ได้
มันขี่บ่ได้
มันน้อยโพด
ค่อยๆไป
มันน้อยโพด
เอามันเป็นหนทางก่อนอย่าน้ำตาแตก
มันต่ำโพดมันขี่ยากเลย
ขี้ยาก
เออมันบ่คือคันนั้นเนาะ
โอ้ยพอไปให้ทีซะมาพ่อเอก
โอ้ยมันขี่ยากเลยเฮ้ยโดโดโด
โดนไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
อันนี้มันสำหรับเด็กน้อยอีหลีเลย
โดบอกว่าโด
รับน้ำหนักได้เท่ากัน
มามามา
เดี๋ยวโทรบอกพยาบาลเดี๋ยวโทรบอกพยาบาลก็จะไป
3-4 นาทีบ่เกินนั้น
ไปเลย
ถ้าสติ๊กไปเรียกรุดเลยนี่เสียงรถทุกคน
ไปแล้วคุณไปแล้ว
ไปเสียรีบแล้วเข้าโค้งแล้ว
รถมาเด้อรถมา
ไปแล้ว
น้องเต้ยระวังรถ
ระวังอยู่ครับระวังอยู่
พิดเน่นเอาเอาเอาเดี๋ยวยังล่ะ
รถมีแต่เสียง
เอาบางอย่างที่จังแห้งอยู่มัน
กูละหมอบพ่อกูละ
เดี๋ยวเวียนเนี่ยเดี๋ยว ทีนี้มันไปเลย
โอ๊ย รถอิหยังบ่มีหอดเบรก
เอาเป็นเบรกที่ไหนมันเบรกข้างไหน
มันบ่สู่แบบขั้นแบบนั้นดอกขั้นมันขี่ง่ายกว่า
จ่อ
คันนี้มันต่ำคันนี้มันต่
เอาบ่ได้เบรกครับเอาตีนเบรกเอาเบรกเอาตีนเบรกเอา อันนี้เราเบรกมัน
ไหลเบรกว่าสั่น
ำคันนี้มันต่ำ คันนั้นมันสูง
โอ้ยล่ะเห็น
พอดีว่ะ
จำบ่ได้อีก
เออบักอ้วนพอดี
ล่ะเห็นงูแหม
ฮะ
ล่ะเห็นงู
งู
เฮ้ยไปนำไปเบิ่ง เดี๋ยวกูเซ็งที่เกยอยู่ เออเนี่ยป่ะ
มาพระเอกเขาขี่ของหมวกก่อน ขี่มอเตอร์ไซค์
รถไฟกำลังมาบ่
โอ้ยคันนี้ไปบ่ได้ดอกมันน้อย
หน่อยเลยโจ้มอยู่
เป็นไงคันนี้กับคันนั้นอะไรแรงกว่ากัน
คันนั้นขี่ง่ายกว่าครับมันออกทรงวิบากแน่มันขี่ง่าย
คันนี้แรง
ตัวนี้มันต้องเด็กเล็ก
ลากระเด้งหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่ามันเบรก
เก็บเสด็จส้นขาแม่
มันมีเบรกอยู่มีเบรก
ตอน ขับอยู่สิอยู่
ลงมีเบรกลงมีเบรก
โอ้ยกระแจทั้งข้าง
ลองสตาร์ทเองไหม
แต่ว่าขั้นนี้ขี่ง่ายกว่าขั้นนั้นขั้นนั้นง่ายกว่า
เท่เลย
ขั้นนี้ไม่น้อยขี่นี่บุญเลยนี่
พระเอกไปเอาหมวกกันน็อกมา
รับน้ำหนักได้เท่ากัน
คันนี้มันขี่ยากมันต่ำคือคันนั้น สู่คันวิบากบ่ได้
น้ำหนักได้เท่ากัน
คันวิบากนั้นแม่หน่อยยังขี่ได้เลย
ไม่ต้องเสริมเบาะ
เจ้าว่าเฮ็ดให้มันตีเตี้ยเลยว่าเจ้า
มันเหมาะสำหรับ ไอคิวประสัน
ไออิงเนี่ย
ไออิง
บ่มีหอดเสือรถคันใดมา
ขึ้นรถ ครับพับแขนเขา
ซื้อรถคันใดมากก็ไม่มีกระจกสิเบิ่งทางจัง
รถคันไหนมาก็มี
โอ้ย
ย่านคนขับซ่องอันขี่ตกทางเนาะ
ต้องเบรกมันนี่นะ สองข้างกันนะเออเบรกคือวิบากกันล่ะ
แต่ว่าเครื่องมันดังนิ่ม
แม่ขี่บ่ ไปเอกมา ไปไทย
ไม่ใส่ หัว หัวท้ายกับฮักเครื่องไม่ดี
เสียงแม่
ตัดหญ้าได้จะสอบไหม
มา
แล้ว
ลงรถด้วย
เดี๋ยวมันบ่ดังแง่คือคันนั้นเนาะ
ตามมาเลย
ตำรวจบอกเลย
ไปขับขี่ ไปขับขี่ครับ
ตำรวจ
ไปขับขี่ครับ เอาได้เงินแล้ว เอาได้เงินสั่ง
อ้าวนึกว่าเจอใบสั่ง
เจอใบสั่ง
ก็เลยสิอุ้มรถหนี
เจอใบสั่งสดๆร้อนๆครับพี่น้องครับ
เส้นรับทราบเรียบร้อย
เต็มหน้ากล้องเลยบาดนี้มีคนไทยบาดนี้หันหลัง
บ่ทันแล้วครับ
บ่ทันแล้วจ้ะ
ท่านแล้ว
แต่จอดรถแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเดินทางต่อไปได้บัดนี้
เข้าไปใส่จ้ะ
ได้
ไปบุรีรัมย์
ก่อนเดินทาง
เดินทาง
โอ้คนมาจอดรถอยู่นี่นึกว่าเจอใบสั่ง
เจอใบสั่งเรียบร้อยครับ
เจอใบสั่งหน้าบ้าน
บ้านเลยเสียงดัง
รถหนีมาทันแล้ว
รถเสียงดัง
โอ้ขับลงขับลง
อะไรเสียแล้ว
เด้
หาโมง
อะไรล่ะสิไป
แต่ว่าบ่สูงกว่านั้นดอกกว่านั้นสูงกว่า สูงกว่า
เดียว
คันวิบากนั่นดีกว่า
อ้าวตีกันแล้วหมอลำท่านเหรียญอยู่ตีกันแล้ว หมอลำท่านเหรียญอยู่ตีกันแล้ว
บรรยากาศยามค่ำๆครับ มื้อแลงออกเดินทางไปกรุงเทพครับ มื้ออื่นงานอยู่ก่อลอยศรีราชา ลาหน่อยครับทีมงานสั้นเรา มาเล่นอยู่บ้านน้องคู่พอดีครับมื้อนี้ก็เลยแวะมาเที่ยวหา
ถามนะว่า กินรถกินคนวะ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหมองทุกบอล เดี๋ยวไปเอารถวิบากก่อน เดี๋ยวไปเอารถคันหน่อยก่อนไปเอารถวิบากก่อน
ครับถือไป
เดี๋ยวบอกกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
โอ้แล้วเราบ่
คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ